บ้านไม้เอก สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตบ้านให้ชมกันค่ะ ขนาด6คูณ9เมตร ที่ลูกค้าแบ่งพื้นที่ใช้สอยเอง หลังนี้ยกสูง 1 เมตร บากบันไดทางขึ้น ไม่ให้เลยชายหลังคาตัวบ้านค่ะสำหรับเซตบันได 5 ขั้น ประตูหน้าบ้านเป็นประตูกระจกบานเลื่อนคู่ ตัวระเบียงขนาด6คูณ2เมตร ผนังด้านข้างทำเป็นผนังไม้ระแนงมีเคาน์เตอร์ครัว และที่นั่งพร้อมบาร์ไม้หน้าบ้านค่ะ ห้องนอนที่ 1 ประตูทางเข้าเป็นประตูบานเลื่อนคู่ ห้องขนาด3คูณ4เมตร ฝ้าเพดานกรุด้วยงานไม้แบบฝ้าเรียบ ผนังภายในกรุด้วยดูราทาสีครีม ห้องโถงขนาด3คูณ4เมตร ผนังภายในและฝ้าเพดานกรุด้วยไม้ ฝ้าหลุมสี่เหลี่ยม เพิ่มลูกเล่นให้กับตัวบ้านสักหน่อยค่ะ ห้องน้ำขนาด3คูณ2เมตร ลูกค้าไม่รับพื้นและโครงสร้างด้านล่าง จะไปต่อเติมทำโครงสร้างปูนเองค่ะ ให้ทางร้านทำบล็อกห้องเอาไว้ให้ ห้องนอนที่ 2 ขนาด3คูณ4เมตร ผนังภายในกรุด้วยดูราฝ้าเพดานเป็นแบบเรียบกรุด้วยไม้ ลูกค้าแบ่งพื้นที่ใช้สอยเองตามความชอบและการใช้งานจริงค่ะ สวยมาก ได้ตรงกับความต้องการของลูกค้าเลยค่ะ สามารถเข้ามาดูบ้านจริงที่หน้าร้านได้ตลอดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น หน้าร้านตั้งอยู่ติดถนน 347 ปทุมธานีบางปะหัน ตำบลบางปะแดง อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ร้านเรายินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่าน สนใจติดต่อ 0871231040